ประวัติความเป็นมาของอำเภอน้ำหนาว เดิมเมื่อพ.ศ. 2400 ได้มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ประมาณ 4-5 ครัวเรือน ได้มาตั้งบ้านเรือนบริเวณห้วยน้ำหนาว แต่เป็นลักษณะชุมชนยังไม่ถาวร มีการเคลื่อนย้ายหมู่บ้านที่อยู่ตลอดเวลา ขึ้นตรงต่อการปกครองของตำบลหล่มเก่า อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ วิถีชีวิตและภาษาจึงใกล้เคียงกับอำเภอหล่มเก่า ใช้ภาษาพื้นถิ่นไทยหล่ม และในเวลาต่อมาได้ตั้งหมู่บ้าน ได้แก่บ้านนาพอสอง บ้านห้วยหอยหรือบ้านวังกวาง บ้านตาดข่า บ้านกกกล้วยนวล พ.ศ. 2457 ทางราชการได้แยกพื้นที่บ้านห้วยน้ำหนาว ออกจากตำบลหล่มเก่า เรียกว่าตำบลน้ำหนาว มีกำนันคนแรกชื่อ นายมูลคำพี อยู่ที่บ้านห้วยลาด พ.ศ. 2521 กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศตั้งกิ่งอำเภอน้ำหนาว โดยแยกพื้นที่ตำบลน้ำหนาวออกจากอำเภอหล่มเก่า ประกาศลงวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2521 แบ่งการปกครองออกเป็นสองตำบลคือ ตำบลน้ำหนาวและตำบลหลักด่าน ในปีแรก ใช้อาคารเรียนบ้านนาพอสองเป็นที่ทำการกิ่งอำเภอน้ำหนาวชั่วคราว ปัจจุบันคือโรงเรียนอนุบาลน้ำหนาว พ.ศ. 2523 จึงได้งบประมาณมาจัดสร้างที่ว่าการกิ่งอำเภอน้ำหนาว และสร้างเสร็จในปี พ.ศ. 2524 โดยมีนายเน็ต ชมอุดม ปลัดอำเภอหล่มเก่า เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอน้ำหนาวคนแรก ต่อมาได้ยกฐานะเป็นอำเภอน้ำหนาว ตามพระราชกฤษฎีกา ตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคม พ.ศ. 2534 เป็นต้นมา ลักษณะที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอน้ำหนาว ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดเพชรบูรณ์ ห่างจากจังหวัดระยะทาง 145 กิโลเมตร เป็นพื้นที่ราบสูงของทิวเขาเพชรบูรณ์ สูงจากระดับน้ำทะเลเฉลี่ย 850 เมตร มีพื้นที่ 580,965 ไร่ ทั้งหมดตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ป่าสงวนแห่งชาติป่าน้ำหนาว และป่าสงวนแห่งชาติลุ่มน้ำป่าสัก ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดเลย จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดชัยภูมิ ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ และอำเภอภูหลวง จังหวัดเลย ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย และอำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอหล่มสัก และอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ลักษณะภูมิประเทศ เป็นที่ราบบนภูเขา ส่วนใหญ่เป็นเทือกเขาสูงสลับซับซ้อน ลักษณะภูมิอากาศ ฤดูร้อน ระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม ฤดูฝน ระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม และฤดูหนาว ระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ สภาพอากาศโดยทั่วไป เย็นสบายตลอดทั้งปี ในฤดูหนาว อุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ 4-20 องศาเซลเซียส ส่วนในฤดูร้อน อุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ 8-32 องศาเซลเซียส การปกครอง แบ่งการปกครองท้องที่เป็น 4 ตำบล 30 หมู่บ้าน ประกอบไปด้วย 1 ตำบลน้ำหนาว จำนวน 6 หมู่บ้าน 2 ตำบลวังกวาง จำนวน 11 หมู่บ้าน 3 ตำบลหลักด่าน จำนวน 7 หมู่บ้าน 4 ตำบลโคกมน จำนวน 6 หมู่บ้าน การปกครองส่วนท้องถิ่น แบ่งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน 4 แห่ง มีประชากรตามฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร ณ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 จำนวน 18,603 คน แบ่งเป็นชายจำนวน 9,461 คน หญิงจำนวน 9,142 คน มีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น 7,624 ครัวเรือน สภาพทางเศรษฐกิจ มีพื้นที่ทำการเกษตรทั้งสิ้นประมาณ 152,567 ไร่ มีครอบครัวเกษตรกรประมาณ 4,231 ครัวเรือน ทำการเกษตร ปลูกพืชข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันสำปะหลัง ข้าวไร่ สับปะรด ยางพารา ปาล์มน้ำมัน ปลูกผลไม้ ไม้ยืนต้นชนิดต่างๆ กล้วย ทุเรียน มะขาม และกาแฟ รายได้เฉลี่ยของประชากร ตามข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน หรือ จปฐ. ปี พ.ศ. 2567 ประชากรมีรายได้เฉลี่ย 64,817.84 บาทต่อคนต่อปี กลุ่มอาชีพที่ขึ้นทะเบียนวิสาหกิจชุมชน มีจำนวน 19 กลุ่ม มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่โดดเด่น อาทิ วิสาหกิจชุมชนน้ำหนาวอาราบิก้า และวิสาหกิจชุมชนข้าวหลามน้ำหนาวแม่สะเลี่ยง สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในพื้นที่อำเภอน้ำหนาว ซึ่งมีธรรมชาติที่สวยงาม อาทิ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ตั้งอยู่ริมถนนสายหล่มสัก ชุมแพ มีสภาพป่าไม้ที่สมบูรณ์ ป่าเต็งรัง ป่าสน จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์อัสดงที่สวยงาม ในห้วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ ป่าเต็งรังจะเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีเหลือง สีแดงและสีน้ำตาล ดูสวยงามเหมือนป่าเมเปิ้ลในเขตอบอุ่น อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี และมีบ้านพัก สถานที่กางเต็นท์สำหรับบริการนักท่องเที่ยว แคนยอนน้ำหนาว มหัศจรรย์เปลือกโลก มีลักษณะหน้าผาตั้งสูงชันของหินทรายที่ถูกกัดเซาะเป็นรูปครึ่งวงกลม และมีน้ำตกไหลลงจากหน้าผา ตั้งอยู่หลังวัดโคกมน หมู่ที่ 2 ตำบลโคกมน น้ำตกตาดใหญ่ New Unseen Chapter นี่คือน้ำตกที่ได้ชื่อว่าเป็นมุมอันซีนแห่งใหม่ของเมืองไทย กับทิวทัศน์น่าเหลือเชื่อของหุบเขาน้ำตกขนาดยักษ์ ที่เราสามารถมองเห็นภาพความมหัศจรรย์ของน้ำตกเหนือทะเลหมอก แต่ถ้าใครอยากสัมผัสน้ำตกแห่งนี้อย่างใกล้ชิด ก็สามารถใช้เส้นทางแอดเวนเจอร์ลัดเลาะป่าจากด้านบนสู่เบื้องล่างของน้ำตก รับประกันความชุ่มฉ่ำและความสวยงามระดับ 5 ดาว ช่วงเวลาที่เหมาะสมแก่การท่องเที่ยวคือ เดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลโคกมน น้ำตกทิดมี เป็นน้ำตกที่มีหินกัดเซาะจากด้านบน มีน้ำไหลจากผาหินเป็นชั้นๆ สวยงามเหมาะแก่การเล่นน้ำให้ชุ่มฉ่ำและพักผ่อนแบบชิลๆ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลโคกมน จุดชมวิวผาคิงคอง เป็นจุดชมวิว ตรงสันเขาจะมีลักษณะคล้ายหน้าคิงคอง เป็นจุดชมพระอาทิตย์อัสดงที่สวยงาม พร้อมชมวิวทิวเขาสลับซับซ้อน ภูผาจิต และในช่วงฤดูฝนจะมีหมอกตามแนวทิวเขาคล้ายสายธารน้ำทะเลหมอกอันสวยงามให้ได้ชื่นชม ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลน้ำหนาว รอยตีนอะโคซอร์ รอยตีนสัตว์เลื้อยคลานดึกดำบรรพ์ เป็นร่องรอยตีนสัตว์ที่เก่าแก่มาก เกิดขึ้นก่อนยุคที่จะมีไดโนเสาร์เสียอีก ปรากฏมีรอยตีนสัตว์ดึกดำบรรพ์ชนิดหนึ่ง บนหน้าผาหินทรายลาดเอียงมากกว่า 40 องศา และมีขนาดสูงเอียงประมาณ 100 เมตร และยาวประมาณ 300 เมตร กว้างใหญ่มากจนเป็นที่ตะลึงของผู้ที่มาพบเห็น พบรอยตีนกว่า 300 รอย ประกอบด้วย 3 แนวทางเดิน สันนิษฐานว่ามีเจ้าของรอยไม่ต่ำกว่า 3 ตัว แนวที่ 1 พบอยู่ทางริมซ้ายสุด มีจำนวนรอยตีนกลุ่มหนึ่ง ส่วนแนวที่ 2 และแนวที่ 3 พบรอยตีนในแต่ละแนวมากกว่า 100 รอย และเป็นแนวทางเดินที่เกือบขนานกันไปเป็นระยะทางกว่า 100 เมตร ทิศทางการเดินทั้งหมด เป็นการเดินจากยอดผาด้านบนจึงถึงจุดชมด้านล่าง เป็นรอยตีนของสัตว์ที่เดินด้วยสี่ตีน ตีนหลังมีขนาดใหญ่กว่าตีนหน้า หลักฐานทางธรณีวิทยาพบว่า รอยตีนอยู่ในหมวดหินห้วยหินลาด มีอายุประมาณ 229 ถึง 204 ล้านปี หรือในยุคไทรแอสซิก สันนิษฐานว่าเจ้าของรอยน่าจะเป็นสัตว์พวกอาโคซอร์ ซึ่งเป็นสัตว์เลื้อยคลานกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ในยุคไทรแอสซิก มีลักษณะคล้ายจระเข้ตัวใหญ่ๆ แต่หางสั้น เพราะไม่พบว่ามีรอยลากหาง กินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลน้ำหนาว เส้นทางขึ้นภูกระดึง ทางน้ำหนาว เปิดให้นักท่องเที่ยวได้ลองพิชิต โดยมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่ รย.5 หนองผักบุ้ง บ้านฟองใต้ หมู่ที่ 7 ตำบลวังกวาง อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ มีระยะทางทั้งหมดเพียง 5.8 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมง สามารถที่จะไปเที่ยวแบบ one day trip ได้ เมื่อเดินทางขึ้นไปถึงก็จะพบกับผาหล่มสักอันสวยงาม เลยดั้น หรือลานหินเลยดั้น ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยกะโปะ หมู่ที่ 6 ตำบลหลักด่าน อำเภอน้ำหนาว อยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ติดกับลำน้ำเลย มีลักษณะเป็นลานหินทรายขนาดใหญ่ขวางลำน้ำ คล้ายสะพานหินข้ามแม่น้ำ บริเวณลานหินเต็มไปด้วยหลุมบ่อขนาดเล็กใหญ่ ลึกลงไปในเนื้อหินคล้ายหลุมขนมครก ซึ่งเกิดจากการกัดเซาะของสายน้ำนานกว่า 100 ปี โดยลักษณะการกัดกร่อนของชั้นหินทรายนี้ มีชื่อเรียกทางวิชาการว่า กุมภลักษณ์ สามารถเห็นการกัดกร่อนได้ถึง 5 แบบ คือ แบบวงกลม แบบวงรี แบบเสาหิน แบบสะพานหิน และแบบกัดเซาะด้านข้าง นับเป็นความแปลกพิสดารและความสวยงามที่ธรรมชาติได้สร้างขึ้น ถ้ำใหญ่น้ำหนาว หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าภูน้ำริน มีทางเข้าอยู่ตรงกิโลเมตรที่ 60 ทางหลวงสายบ้านห้วยสนามทราย อำเภอหล่มเก่า บ้านหินลาด ตำบลหลักด่าน มีลักษณะเป็นเขาหินปูน สูงประมาณ 955 เมตร จากระดับน้ำทะเล ถ้ำใหญ่น้ำหนาว เป็นถ้ำใหญ่ที่มีความงาม วิจิตรพิสดารโดยธรรมชาติ มีหินงอกหินย้อย และที่แปลกที่สุดคือ มีน้ำไหลหรือน้ำรินออกจากปากถ้ำ ภายนอกถ้ำมีป่าไม้ปกคลุมอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี ภายในถ้ำยังเป็นที่อาศัยของค้างคาวจำนวนมากอีกด้วย โดยมีชนิดที่เป็นสัตว์หายากใกล้สูญพันธุ์คือ ค้างคาวมงกุฎมาแชล ค้างคาวหูหนูยักษ์ และค้างคาวท้องน้ำตาลใหญ่ ใครที่ยังไม่เคยมาสัมผัส ขอบอกเลยว่าห้ามพลาด เพราะถือว่าเป็นถ้ำที่มีความยาว 10.6 กิโลเมตร เป็นถ้ำขนาดใหญ่อันดับ 3 ของประเทศ ดังคำขวัญประจำอำเภอที่ว่า แผ่นดินสูงเสียดฟ้า แหล่งไม้ป่านานาพันธุ์ มหัศจรรย์ถ้ำใหญ่น้ำหนาว รอยเท้าสัตว์ล้านปี ประเพณีเผาข้าวหลาม เลื่องลือนามข้าวพญาลืมแกง ในส่วนงานประเพณีที่สำคัญ อำเภอน้ำหนาว มีงานประเพณีเผาข้าวหลามและของดีอำเภอน้ำหนาว เป็นประเพณีที่ก่อเกิดจากสภาพความเป็นอยู่ และวิถีชีวิตของชาวบ้าน ที่มีการดำรงชีวิตตามธรรมชาติในป่าน้ำหนาว งานประเพณีนี้ได้เริ่มขึ้นในช่วงต้นฤดูหนาว ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2530 ดำเนินสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน บ่งบอกถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ และปลูกฝังให้คนรู้สำนึกในคุณค่าของป่าไม้ โดยกำหนดจัดงานช่วงปลายเดือนธันวา ระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 ของทุกปีโดยประมาณ จะเป็นช่วงข้าวใหม่ เหมาะกับการนำมาเผาในช่วงฤดูหนาว มีกิจกรรมประกวดข้าวหลาม ข้าวดำ ข้าวขาว จะใส่เผือก ใส่ถั่วได้ตามใจชอบ การประกวดขบวนแห่ของแต่ละตำบล มีกิจกรรมการประกวดผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน การประกวดพันธุ์ข้าวพญาลืมแกงที่ใช้ทำข้าวหลาม การประกวดธิดาข้าวหลาม กิจกรรมมหรสพ กีฬา และสินค้าพื้นเมือง ซึ่งนับว่าเป็นเทศกาลที่สร้างความสุขให้แก่ประชาชนชาวอำเภอน้ำหนาวเป็นอย่างยิ่ง